สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็ก สายมันครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผมพามาดูความมัน กับทีมงานรถหล่อครับโอ้โห ลมแรงเหลือเกิน ฝุ่นตลบอบอวนเลย ทีมงานรถหล่ออำเภอสตึก ล็อกกี้สีแดงครับ ล็อกกี้สีแดง เข้ามาอีกคันแล้ว ล็อกกี้สีชมพู ล็อกกี้ไม่มีวันตายครับตูดดำสองคันเลย คันนี้แน่นอนครับคุ้นหน้าคุ้นตากันดีครับเสียแจ็ค แจ็คสายหอบ ฉายาของคันนี้ครับเสียแจ็คสายหอบ เสียงท่อมันหอบเหลือเกิน เนี่ยครับ โอ้ เสียงตบท้ายแน่นๆ ไปแล้วครับ ไปใหญ่เลยเสียแจ็ค ต่อไปเป็นหน้าที่ของเจ้ายันมาครับ รถไถ รถเกต วันนี้นะครับพิกัดก็อยู่ที่บ้านดงยายเผาครับ อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ เทอยู่ในป่าเลย รอบๆนี้ไม่ได้ป่าอ้อยกับป่ายางครับ ดินที่ขุดมาก็มีต้นอ้อยมาด้วยครับ บ่อดินนั้น รถเก๋งไม่สามารถเข้าไปได้ ขออนุญาตไม่เข้าไปถ่าย บ่อดินนะครับ ดูที่เทก็แล้วกัน โอ้โหเจ้าจันมากคันนี้ครับแรงมากครับ เสียงท่อโหดเหลือเกิน มาแล้วครับเมกาสีฟ้าครับ โอ้โห มาอย่างรอเลยครับ สีฟ้าหวานแหวว ที่เทเทง่ายๆครับ เทสบายอยู่ เมกาสีฟ้า สายหอบอีกแล้ว ไปแล้วครับ วันนี้อยู่ติดแม่น้ำมูลเลยนะครับ ติดกับแม่น้ำมูลเลยบ้านดงยายเผาครับสตึกบุรีรัมย์ รถไถทำงานอีกแล้วครับ ตามมาด้วยเดก้าสีขาวครับผม คันนี้ก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีครับ ก่อนจะ ก่อนจะถึงฤดูการวิ่งข้าว ทีมงานนี้ เขาก็ไปวิ่งกับ สังกัดกับส.ภูทองครับ รถคันนี้ เดก้าสีขาวสุดหล่อ กองเงินพาณิชย์ เสียโตด เสียโตดหรือเสียโจดนี่แหละนะครับ ออกสำเนียงผิดพลาดประการใดต้องขออภัย เรียบร้อยครับ ไปแล้วครับ มีแต่รอๆเลยทีมนี้ ทีมงานลูกผสมครับ มาจากหลายสังกัดเหลือเกินมารวมตัวกัน ได้ข่าวว่ารถแมคโครเนี่ยก็เช่ามาครับ ทีมหกล้อเนี่ยรวมตัวกันเช่ารถแมคโครมา มาแล้วพระเอกของงานครับ เสียเป้ง เสียเป้งเดกาซิ่งครับ ที่บอกว่าพระเอกของงานเพราะอะไรครับ เขาเนี่ยแหละเป็นคนบอกผมว่าเขาวิ่งอยู่นี่ผมก็เลยได้มาถ่าย วันนี้ต้องให้เครดิตเขาครับ เสียเป้งเลยเลย เมื่อก่อนนี่ชื่อ Facebook ดังกระพือลือเรื่อง ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นเบาวอลิสนะครับใครจะติดตามก็ไปติดตามเด้อชื่อ Facebook เดก้าหน้าเงาครับ นั่นเห็นไหมมีสามชาด้วย เจอกล้องไม่ได้ครับเจอเมื่อไหร่เป็นสามชาเมื่อนั้น รถคันนี้แหละเสียเป้งซื้อต่อไปจากผม ฮะ อะไรนะ บอดิน บ่ไปดอก เอาสติกเกอร์ไหม มีกี่คัน
นี่ หกพัน
หกคัน
ติดทั้งหมดเลยติดเองทั้งหมดเลยเออใครมาถูกติดเลย
เดี๋ยวเอาฝากให้ติดดีกว่า
อ่าโอเคแจกเอาแจกเอา
ฮะ
แจกเอา
เออแจกเอาก็ได้ ไปนะครับ เสียเป้ง เสียเป้งไปรถไถก็ลุยต่อครับ จะทำเถียงนาครับณจุดจุดนี้ทำกระท่อมน้อย หรือที่เรียกว่ากระท่อมน้อยปลายนา มาแล้วล็อกกี้ ที่เห็นนี่เป็นล็อกกี้คันที่สามครับ สังเกตว่าล็อกกี้จะเยอะกว่ารุ่นอื่นๆ เรียบร้อยครับ ไปแล้ว ร็อกกี้ ล็อกบ่มีวันตาย คันนี้สีน้ำเงินนะครับ รถไถนี่ขยันเหลือเกินครับ เรียบร้อยครับ น่าจะหมดรอบแล้ว น่าจะครบทุกคันแล้ว โอเค งั้นผมยุติการถ่ายทำเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวมาต่อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ